โอเคครับ ก็สำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 นะครับ ก็ ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวเมนูนะครับที่เป็นแบบ multi choice นะครับ ก็ ทุกอย่างมันจะคล้ายๆเดิมนะ เดี๋ยวผมอาจจะ ลบไปเลยก็ได้อ่ะผมจะเขียนเมนูนะครับ แล้วก็เท่ากับ gg dot multi choice อ่ะ พารามิเตอร์แรกนะครับก็คือ item เหมือนเดิมเนาะ ก็เป็น item ก็ใส่ปีกาไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นอะไรเดีย import นะ import เหมือนเดิมก็ได้อ่ะ อันที่สองผมก็อาจจะแบบเป็น esp อ่ะ เป็น esp อันที่สามอาจจะเป็นexit ละกันอ่ะ ประมาณนี้ พารามิเตอร์ที่สองก็คือ เราจะ เลือกข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จะเลือกอะไรบ้าง รอบนี้เราจะต้องใส่เป็นarray นะครับ ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรในภาษา Lua นะครับ ก็ใส่แบบนี้นะ ใส่ปีกานะครับ สมมติว่าเราอยากให้มันเลือก ข้อมูลตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวแรกก็คือ1นะครับ1 2 3เนาะ ก็เลือกตัวแรกก็1ใช่ไหม เราก็จะใส่ วงเล็บแบบนี้นะครับ แล้วก็เลข1แล้วก็เท่ากับ 2 นะครับ เราอยากจะเลือกอันที่ 3 ก็ใส่วงเล็บแบบนี้3นะครับ แล้วก็เท่ากับ 2 อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ไปรันดูนะครับ ชึบเห็นไหมมันก็จะติ๊กให้เลยนะครับ ซึ่งถ้าไม่ใส่ default มันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือมันเลือกได้หลายอันเนาะพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลยถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ เราก็ใส่เป็น nil อย่างนี้นะครับ หรือว่า none นะครับ ในภาษาอื่นๆนะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น title ของตัว choice นะครับ ก็ใส่เป็นเมนูอย่างนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ลองรันดูสิ รันใหม่นะครับเห็นไหมก็จะขึ้นว่าเมนูเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ แล้วเราจะไปเช็คไอ้ตัวสิ่งที่ ผู้ใช้เนี่ยเลือกมาได้ยังไงนะครับ เหมือนตอนที่แล้วที่เราเขียน if กันนะครับ ก็ เราอาจจะ เช็คนะครับว่า if นะครับเมนูนะครับ มัน อาจจะเป็นช่องที่ 1 ก่อนแล้วกันนะ เป็นช่องที่ 1 นะครับ มันมีข้อมูลไหมมันได้ถูกเช็คมาไหมเราก็ then ไว้นะครับ แล้วเราก็ print นะครับ print อะไรอะ print import work แล้วนะครับ เหมือนเดิมเนาะ import work แล้วก็end ไปนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับ เราก็จะเขียนแบบนี้นะ เราจะไม่ else if นะครับ อันที่2อันที่3นะครับ อันนี้อันที่2ก็จะเป็น esp work อันที่3ก็จะเป็นexit work นะครับ ทีนี้ลองดูนะ ชึบ ผมเลือกแค่ import ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะได้คำว่า import work นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมเลือก 2 อันนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ import กับ esp นะ ก็จะได้ ข้อมูลมาทั้ง 2 อันนะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไข if ทั้ง 2 อันนั่นเองนะครับ เป็น import work กับ esp work นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับเราอาจจะเช็คนิดนึงก่อนก็ได้นะครับ ว่าไอ้ตัวเมนูเนี่ยมันมี ข้อมูลส่งเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ เขียน ว่า ตัวเมนูเนี่ยมันเท่ากับค่าว่างหรือเปล่านะครับ ก็ then ไปนะครับ ถ้ามันเท่ากับค่าว่างก็บอกว่า อะไรดี cancel นะครับ cancel นะประมาณนี้ แล้วก็ else ไปนะครับ แล้วก็ไอสิ่งที่ เมนูแต่ละอันเนี่ยก็จะอยู่ใน else นะครับ แล้วก็ end ของตัว if ตัวแรกชุดนี้ไปนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลอง test ดูอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าผมไม่ได้กดอะไรไปเลยนะครับ มันก็ ไม่ขึ้นแฮะ ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร ก็ไม่น่าจะมีผลอะไร แต่ว่าถ้าจะเขียนเช็คก็เขียนเช็คได้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.